ที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันก่อนมีชายรายหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายร่างกายตาแท้ๆของตัวเองจนเสียชีวิตนะคะแล้วหลังจากนั้นไม่ยอมให้ใครไม่ยอมให้กู้ภัยเข้าไปเก็บศพเกิดอาการคลุ้มคลั่งอยู่จนคนที่บ้านต้องโทรแจ้งตำรวจให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อมแล้วจับตัวค่ะ
กู้ภัยร่วมใจรับแจ้ง
บ้านหลังที่เกิดเรื่องอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
รวมทั้งสถานีตำรวจภูธรยางตลาดนะครับว่ามีชายคลุ้มคลั่ง
คุณตาผู้เสียชีวิตคุณตาแอดอายุ 76 ปีแล้วส่วนชายคนที่คลั่งคืออิสนพงศ์หรือว่าในโอค่ะทำร้ายร่างกายคุณตาแล้วขังตัวเองพร้อมกับศพอยู่ในบ้านตำรวจต้องเกลี้ยกล่อม
โอ้ยโอ้ยยางลงมาลูกยางลงมา ยางลงมาถอดเสื้อลงมาน้ำเด้อลูกเอ้ย มาบอลเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่ได้เฮ็ดหยังออกมาลงมาลงมาคุยกันแล้วก็ พอแล้วก็สิคุยให้ดอกบ่มีหยังดอกบ่มีหยัง มายางลงมาถอดเสื้อลงมาน้ำเด้อ
ตรงนี้
โอ้ยคุณแม่มันก็เอิ้นหาอยู่ไหนแล้วโอ้ยลงมาเด้อยางลงมามา ผู้กองคนแดงมาฮอดแล้วเดี๋ยวสิคุยนำเนาะ
ไม่เป็นผลค่ะไม่มีเสียงตอบรับอะไรออกมาจากเขาเลยตำรวจเลยให้แม่เขาซึ่งแม่เขาก็แก่ชราแล้วนะคะมาช่วยกล่อมลูกชายตัวเองหน่อยแม่ต้องมาพูดอ้อนวอนลูกอะค่ะ
โอ้ย บอกคุณแม่เลยเด้อคุณแม่เพิ่นสิคุยนำเด้อ มายางลงมาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมานะเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่ได้เฮ็ดหยังเอาคุยกับคุณแม่เด้อคุณแม่สิคุยนำเด้อ
อันคุณโอ ที่แม่เด้อลูกเด้อ อันลงมาโลดว่าเป็นหยังดอกลูกไอ้เพิ่นก็เป็นตำรวจคืออ้ายเฮานี่ล่ะเจ้าก็เป็นทหารลงมาเด้อลูกเด้อนี่แม่เอ้าแม่คุยเอ้าแม่ลูก บักลาคนดี เป็นเกียรติของทหารให้ลงมาเด้อลูกเด้อ
ไม่เป็นผลค่ะคุณผู้ชมตำรวจเห็นว่าตั้งแต่บ่าย 2ถ้าปล่อยไว้กินเวลานานน่าจะไม่ดีสุดท้าย 4:30 ตัดสินใจเข้าควบคุมตัวในโอภายในบ้านค่ะ
บ้านไหนคนบ่
พอจับได้เอาออกจากบ้านมารีบพาขึ้นรถตำรวจทันทีนะคะแล้วก็แจ้งกับนายโอว่าจะต้องดำเนินคดีนะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ว่าเจ้าตัวเหมือนอยู่ในอาการมึนงงอะค่ะไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปแล้วก็ไม่ยอมรับด้วยว่าฆ่าคุณตาของตัวเองเสียชีวิตแล้วแล้วถามหาพยานด้วยนะว่าเหตุการณ์นี้มีใครเป็นพยานล่ะขอใช้สิทธิ์ใช้ทนายความในการสู้คดีอีกต่างหาก
อืม หัวหมอด้วย
เบื้องต้นก็เลยพาออกจากพื้นที่ไปก่อนนะคะคุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่ตำรวจคุมตัวนายโอไปไว้ที่โรงพักขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาชันสูตรเก็บศพของคุณตาเทิดศักดิ์หรือว่าตาแอดค่ะพบว่าใบหน้าเขียวช้ำหัวแตกคางแตกบริเวณหูซ้ายคิ้วซ้ายมีรอยแตกร่างกายบอบช้ำนะคะส่วนแม่ของนายโอผู้ก่อเหตุ แล้วก็เป็นน้องสาวของคุณตาแอด ก็เข้าไปนั่งข้างๆศพแล้วก็ยกมือไหว้ขอขมาศพแทนลูกชายค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็เลยเข้าไปคุยกับคุณแม่นะคะคุณแม่จันรวยก็เลยพานักข่าวเข้าไปที่บ้าน คุณแม่บอกว่าคือตาแอดแกแก่แล้ว แล้วพอแกแก่แล้วแกก็เดินไม่ได้ก็เลยอึเรียราด
อืม
ทีนี้นายโอเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งจากการใช้ยาเสพติดอยู่แล้วพอเจอคุณตา ขับถ่ายเรี่ยราดแบบนั้นก็เกิดอาการหงุดหงิดโมโหประเคนทั้งหมัดเท้าเข่าศอกกระทืบคุณตาหลายครั้งคนที่บ้านนี่ต้องร้องขอชีวิตนะบอกว่าอย่าทำคุณตาเลยพยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้ใจเย็นๆแต่โอก็ไม่ฟังทั้งที่คุณตาแอดเลี้ยงโอมาตั้งแต่เด็กๆโอเนี่ยชี้หน้าด่าคนในบ้านเลยมึงเป็นใครมาห้ามกูมึงออกไปเลยฟังค่ะ
มันก็เดินไปเดินมา
อืม
มันอยู่ตรงนั้นเนาะ
อืม
เรานอนอยู่ตรงนี้
จ้ะ
มันก็จับฟาดลงไปตรงนั้นไหมลูกมันก็
จับฟาดตรงนี้เลยอืม
ตีมันก็เถิบกระทืบกระทืบทีนี้มันก็มาจับเหล็กแป๊บอ่ะนี่ดึงออกมามันจะฟาดแม่โอ๊ยขอเถอะลูกขอเถอะ
เออ
ทำไมก็ใจอ่อนๆโอ้
เออเออ
โอ้เย็นเย็นเย็นผู้พ่อเนี่ยก็ออกมาออกมาเราก็แก่แล้วเนาะ
อืม
กลัวแม่ไม่กลัวตายหรอกลูก
แม่นั่งตรงไหนตอนนั้น
นั่งตรงนี้ลูกนี่นี่
นั่งทำยังไงจ้ะแม่
นี่ โอ้โอ้ โอ้ยอ่อนลงลูก อย่าขาพ่อใหญ่ลูก
อืม อืม
มันพ่อเลี้ยงเขามามึงเป็นใคร อีนี่มึงเป็นใคร
เขาชี้แม่
ใช่
ลูกชายอะนะ
ใช่มึงเป็นใคร
อ๋อ อืมอืม
พ่อก็ว่าออกไปออกไปมันจะฆ่า
ก็คือคนตายนะนอนอยู่ออกบอกให้แม่ออกไป
โอ้ย นอน พ่อนั่นดึงมันจะฆ่าน่ะนะ
อ๋อ อ๋อ
ออกไปออกไปแม่ไม่อยากออกไป
อืม
ยอมตาย แม่ก็อยากจะสู้เหมือนกัน
อืม
แต่มันมีแป๊บไหม กับไม้ถ้าตีมันก็ลูกไหม
อืม
แล้วคุณแม่จะรวยอะแกแก่แล้วก็จะไปสู้แรงอะไรในโอไหวสุดท้ายหลังเกิดเรื่องนะคะต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านกล้องวงจรปิดเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเห็นภาพนะคะว่าวันเกิดเรื่องหลังจากที่คุณตาแอดเทิดศักดิ์โดนทำร้ายร่างกายคุณแม่จะรวยแกวิ่งออกมาเลยค่ะนี่ชุดเดียวกันกับที่สัมภาษณ์เมื่อกี้เลยนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยบุษยาแฟนของโอเขามาพอดีก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง
อืม อ๋อ
ส่วนลูกศรสีแดงอีกคนนึงเป็นพ่อของผู้ก่อเหตุค่ะตอนนั้นคนในบ้านทราบเรื่องกันหมดแล้วนะคะทีนี้พี่ชายของนายโอชื่อวุฒิพงศ์เขาทราบเรื่องเขาจะเข้าไปช่วยคุณตาจะพาคุณตาเทิดเกียรติไปโรงพยาบาล เนี่ยค่ะพยายามดึงตัวคุณตาออกมานะคะแต่ปรากฏว่านายโอก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายคุณพี่วุฒิพงศ์อ่ะจนกระทั่งแกเจ็บที่มืออีกส่วนแม่ก็เลยไปตามเพื่อนบ้านมาค่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยระงับเหตุหน่อยสักพักเดียวรถกู้ภัยกู้ชีพรถตำรวจเข้าพื้นที่มาแล้วก็มาจับตัวนายโอ
ตัวนายโอตอนนี้อยู่ที่สภ.ยางตลาดนะฮะคุณผู้ชมสภาพคืออย่าลืมนะฮะตอนก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าคิดว่าตัวเองเป็นลูกพระลูกเทพสู้กับพวกมารด้วยกระแสจิตพอถูกตำรวจจับปั๊บนั่งส่งกระแสจิตถึงใครก็ไม่รู้คุณผู้ชมดูนี่คือตอนควบคุมตัวมาแล้วระหว่างการสอบปากคำทำคอพับคออ่อนส่งกระแสจิตสู้กับมารหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมดูสภาพนะทีมงานลองขยายภาพทางขวามือ คอพับแบบนี้ ตำรวจพยายามจะเข้าไปปลุก
มันมีอำนาจค้นตามปวิอยู่แล้ว โอ้ยมันไม่ต้องนะ
ไอโอ
เปล่า อันนอนเลยติค่ะ ให้ตื่นให้หมด
ไอ
เสียงพี่เขาเป็น
ไอโอ ได้ยินอยู่บ่ ได้ยินอยู่บ่ไอ ไอจ้า
พี่โอขอถามนิดนึงหน่อยพี่
มันไม่ได้แกล้งหรอกมันหลับอยู่นี่
หลับจริง
หลับจริงใช่ไหม
ตอนขึ้นไปเอามันหลับเนี่ยตอนแรก
พี่โอ
ว่า มันถือมีดถืออะไร ผมขึ้น
ไอ
มันหลับอย่างนั้น
ไอ
รู้สึกแบบ
ไอโอ
ไม่รู้เรื่อง ตอบอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ น็อกเลย
ไอโอ
คือไม่รู้หลับจริงหรือส่งกระแสจิตสู้กับมารสุดท้ายตำรวจบอกไม่เป็นไร จะหลับก็หลับไปคุมตัวออกมาเพื่อเตรียมยัดเข้าห้องขังของสภ.ยางตลาดไปก่อน คุณผู้ชมลองดูสภาพนะแม่ประคองซ้ายประคองขวามายังทำท่าหลับไม่ตื่นเลย
พี่โอตื่นยังเนี่ย
ดูนะฮะแม่ทำท่าหลับแต่ขานี่ก้าวหย่อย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 เลยลงบันไดได้ด้วย นักข่าวพยายามจะสอบถามแกก็ไม่ฟื้นสุดท้ายถูกจับยัดเข้าห้องขังครับแล้วก็ถูกดำเนินคดี3ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครอบครองยาเสพติดแล้วก็เสพยานะฮะ
ดำเนินคดีไปนะคะคุณผู้ชมแต่เหตุการณ์นี้คนที่บ้านเศร้ามากๆเลยค่ะเพราะว่าหลานฆ่าคุณตาเห็นใจคุณแม่นั่นแหละค่ะเพราะเหมือนเป็นคนกลางของเรื่องอยากจะช่วยก็ช่วยไว้ไม่ได้ไม่ทัน